再靠近一点点，就让你牵手；再勇敢一点点，我就跟你走。你还等什么？时间已经不多。我迫不及待想知道
คำว่า 靠近靠近ก็หมายถึงเข้าใกล้ อย่างเช่นเราพูดว่า过来靠近我一点ก็หมายถึงมานี่มาใกล้ฉันอีกหน่อยคำว่า一点点ก็หมายถึงว่านิดนึง นิดหน่อย อย่างเช่นว่าคนถามเราว่าคุณพูดภาษาจีนได้ไหม你会说中文吗ก็ตอบกลับไปว่า一点点ก็หมายถึงพูดได้นิดหน่อย หรือว่าเวลาเราไปสั่งกาแฟเขาถามว่าเอาน้ำตาลเยอะไหมเอาน้ำแข็งเยอะไหมประมาณนี้ค่ะเราก็ตอบว่า一点点เอานิดหน่อย再勇敢一点点勇敢ก็หมายถึงความกล้าหาญความกล้า สมมติพูดว่า你怎么很勇敢ทำไมคุณถึงมีความกล้าขนาดนั้น อะไรที่ทำให้คุณกล้าขนาดนั้นคำว่า等等ก็หมายถึงรอ稍等一下รอสักครู่นะคะคำนี้น่าจะได้ยินบ่อย แล้วก็สุดท้ายคำว่า时间时间แปลว่าเวลา อย่างเช่นเราพูดว่า有没有看时间啊ก็หมายถึงว่าดูเวลาไหมนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ประมาณนี้ค่ะ